สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ อยู่กับผมช่องหนุ่มน้อยรถไถซิ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผม <coughs> ปั่นนาทั้งวันนะครับ เลิกงาน ผมไปบอก ไม่ใช่ครับ เจ้าของนาครับ อยากปั่นนาครับผม แล้วทีนี้ผมติดเครื่องอัดฟางนะครับ งานอัดฟางผมยังเยอะอยู่นะครับ แต่พอดีว่าเจ้าของนานะครับ เขาไปแช่ข้าวปลูกแล้วข้าวแตกนะครับ แตกงอกแล้วมาบอกผมทีหลังนะครับ เจ้านี้ไม่ใช่นะครับ เพิ่งมาจากเจ้าอื่นครับ ปั่นเมื่อเช้านี้ครับ นาแปลงเล็กๆครับผม ประมาณ 5 ไร่ อีกเจ้าหนึ่งก็ประมาณ 3 ไร่ครับ แล้วก็เพิ่งมาแปลงนี้แปลงสุดท้ายครับ ของพ่อเลิงครับ พ่อเฒ่าเลิงนะครับ ประมาณ 3 ไร่ครับ ตรงนี้ก็เหลืออีกสองแปลงครับ ผมจะเก็บงานให้เสร็จนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปอัดฟางนะครับ เพราะว่าผม <coughs> ถัดอัดฟางไว้ ถัดอัดฟางไปหลายวันแล้วนะครับ วันนี้ผมต้องปั่นให้เสร็จนะครับ ปั่นค่ำครับ สองแปลงนี้ก็ค่ำแล้วครับนี่ สองแปลงนี้นะครับ กลับไปก็จะไปใส่เครื่องอัดฟางครับผม นะครับ เจ้ายันมาของเรานะครับ ยังไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับ ลุยงานอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็จะมาให้ดู เดี๋ยวผมจะปั่นทางสั้นให้ดูครับ ปั่นตมนะครับ โดยยันมา 51 ของผมนะครับ คลิปนี้ก็มาดูเจ้ายันมา 51 ปั่นก็แล้วกันนะครับ ไปชมกันเลยครับ เพิ่งปั่นลงมาเสร็จได้สองแปลงครับ ร้อนมากๆครับพี่น้อง โอ้ บรรยากาศนะครับ ขนาดตกเย็นยังร้อนนะครับพี่น้อง ช่วงประมาณเที่ยงนี่ผมเกือบลมนะครับพี่น้อง <laughs> ร้อนจริงๆครับ ดูครับ ขนาดช่วงเย็นนะครับนี่ นี่ครับ พ่อเลิงแล้วก็เมียแกหว่านข้าวนะครับ อันนี้ก็ข้าวนาปังครับนี่ ทำนาปังแล้วครับ เริ่มเข้าสู่ฤดูนาปังแล้ว แต่ว่าผมยังอัดฟางอยู่นะครับ รถผมยัง งานอัดฟางเหลือเยอะนะครับ อันนี้เขาแช่ข้าวปลูก แตกงอกแล้วเขาให้มาปั่นก็เลยมาครับ เดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวจะเสียข้าวปลูกนะครับ อ่ะ ลุยกันเลยครับผม ไม่รีรอครับ เดี๋ยวผมจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง ไปครับ ไปชมกันเลยครับผม ครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ กับพ่อเริงกับเมียแกนะครับ หว่านข้าวนะครับ <coughs> นี่กะจะเอากลางคืนเลยนะครับนี่ กะจะการส่องไฟหว่านข้าวนะครับ <laughs> สองผัวเมียนะครับ ทำงานยังไม่หยุดเลยครับ เจ้ายันม่าของเรานะครับ ทำงานต่อเนื่องนะครับ ไหลยาว นี่ครับ ปั่นทางสั้นนะครับพี่น้อง ครับ แล้วผมก็จะตัดทางยาวก็คือเสร็จงานเลยนะครับ ก็เลยออกไปแปลงใหม่ครับ อันนี้ก็ปั่นทางสั้นให้พี่น้องดูครับ พอดีว่าผม เจ้าของนาอยากปั่นนานะครับ มันมีแถวบ้านนะครับ อยากปั่นนานะครับ แล้วทีนี้เขาแช่ข้าวปลูกแล้วเขาไม่ได้บอกผมล่วงหน้านะครับ แล้วข้าวมันแตกงอกนะครับ แล้วก็เขาก็เลยมาบอกผมให้มาปั่นนะครับพี่น้อง <coughs> พอดีว่า กระเทินได้ใส่ตัวปั่นครับ ผมก็นัดพ่อเริงผมให้แช่ข้าวปลูกไว้ครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำงานทั้งวันครับวันนี้ พรุ่งนี้ผมจะได้เปลี่ยนตัวใส่เครื่องอัดฟางครับ จะอัดฟางนะครับ ก็เลยนัดพ่อเริงเลยครับ ให้แช่ข้าวปลูกเลยครับ เพิ่งมาประมาณ 4 โมงครับ ตัวนี้ก็ 3 ไร่ครับ 3 ไร่ก็สี่แปลงครับ หนึ่ง สอง สองแปลงก็เสร็จแล้วครับ ก็เหลืออีกสองแปลงนี้ครับ นะครับ เสร็จนี้ก็กลับครับ ก็ค่ำพอดีครับ นี่ครับ สองผัวเมียนะครับ หว่านข้าวนะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับพี่น้อง โอ้ น่าสูนจริงๆครับ แช่ข้าวแล้ว ข้าวแตกงอกแล้วเขามาบอกนะครับ ก็จำเป็นก็ต้องได้มาครับ ไม่ใช่ของพ่อเริงนะครับ คนที่อยู่ทางบ้านของผมนะครับ เขาแช่ข้าวแล้วเขาไม่ได้บอกครับ ข้าวมันแตกงอกแล้วค่อยมาบอก ผมเลยเกลียดจริงๆครับแบบนี้นะครับ ไม่ใช่พ่อเริงนะครับ คนที่แถวบ้านผมนะครับ ก็นี่ครับ ยันมาของเราก็ทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ซ่อมมานะครับ <laughs> ลุยอยู่คันเดียวนะครับ ทั้งบ้านนะครับ ออกงานอยู่คันเดียว โอ้ สุดยอดนะครับ เจ้ายันมาของเรานะครับ โอเค โอเคครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องดูครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็ประมาณ 5 โมงเมื่อกี้นี้ก็ร้อนตับแตกครับเมื่อกี้นี้นะครับ ก็นะครับ แดดก็เริ่มจะลงแล้วครับ ตะวันเริ่มตกดินแล้วครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมปั่นให้เสร็จก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไปด้วยครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ นะครับ